ว้าวเอ้ยนี่มันไททันอีกแล้วอ่ะทำไมมันมีนี่มีด้วยอ่ะเออฉันก็ไม่รู้ รู้เหมือนกันฉันไม่ได้รู้เลยขนาดนั้นสักหน่อยเข้าใจไหมเพื่อนเออก็ไม่ฉันไม่เข้าใจ นี่ก็ทหารต่างหากอย่า เอ้ยเพื่อนฉันอยู่บันนี้ฉันก็เหมือนกัน <laughs> เอ้ยแก นี่นะอู้ นี่นะอู้ อู้พระเจ้าโอ้ผมไม่อยากบินบนฟ้าสูงสูง ให้เพื่อนกลับดีๆเลยสิ ชึบ โด โดนซะ นี่นะ อู้ เอ้ยแกต้องต้องเจอนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตัวสูงแล้วก็อาวุธเยอะขนาดนี้ใครใครจะไปทำได้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อืมมันยังมีอะไรอีกมั้ย ปะเนี่ย
โนบิตะฉันชอบจังเลยชอบที่สุดเลย เฮ้ยพอเจอผู้ที่เสียงแบบนี้เขินชะมัดเลย ขออีกรอบเถอะเป็นไปได้หันหลังด้วยนะ นายนี่ชักจะอาการหนักแล้วนะ อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะอ้าว ขนมแป้งทอดเฮ้ยฉันชอบโนบิตะนะจ๊ะแต่นายฉันชอบแต่งงานกันนะนะ โนบิตะใจแอนฝากมาให้นะบอกว่าเป็นของขวัญให้โนบิตะนะเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้ นี่มันกระจงของฉันที่หมอนั่นเคยแย่งไปนี่นะ
เอ๊ะฉันโนบิตะทั้งหมดเลยเหรองั้นก็ขอโทษทีนะ นายนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยรู้เปล่า หัวก็ดีแถมยังมาดแมนอีก จากนี้ไปช่วยเป็นเพื่อนสนิทกับฉันด้วยฮันนะได้เปล่า
เฮ้ยพูดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแย่
ทำไมต้องหนีด้วยล่ะโนบิตะฮะหนีทำไม
อ๋อกำลังไล่จับโนบิตะอยู่เหรอเนี่ยงั้นให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง อ๋อ ปล่อยฉันนะปล่อย
หยุดนะแกเฮ้ย
อะไรทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรโนบิตะแล้วก็จะไม่ยกโทษแกแน่เลย
เอ๊ะ
คือว่าฉันมีธุระสำคัญกับนายหน่อยนะ
เฮ้ยทางคุณบูชาโทษฉันไปยุ่งด้วยแล้วเอ๊ะ ขอลูกอมนั่นอีกรอบเหรอ มันจะได้ไปร้องเพลงออกทีวีงั้นเหรอ
จริงๆแล้วฉันไปทดสอบออดิชั่นมาด้วยรายการปั้นดินให้เป็นดาวนั่นแหละนะ
อ๋อถ้าหากได้แชมป์ก็จะได้เซ็นสัญญาสินะ
นะพวกนายก็รู้ว่าฉันอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ
เออแต่ว่า
ชึบ
โอ้
อืม
ขอร้องแล้วนะก็อย่างที่บอกไปแหละ
ก็ต้องซ่อมมาอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นเรื่องยุ่งยากอีกแล้วล่ะคะคุณ โดราเอมอนรายการมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่ว
มีอะไรกันเหรอทั้งสองคนท่าทางตื่นเต้นกันจัง
เฮ้ยใจแอนเขาจะออกรายการนี้นะครับโอ้ใจแอนเลยเหรอ
ถูก
เออชึบเออ
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับ
แอนมาแล้วล่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยนะครับ
ได้เป็นอยู่แล้วล่ะครับผู้ร้องด้วยเสียงของนักร้องอาชีพเลยนี่นะ
นี่ไง ก็ต้องทำแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวนะฉันเตือนเรื่องนั้นไปหรือยังนะ เรื่องอะไรงั้นเหรอ อ๋อเรื่องที่ลูกอมมันจะออกฤทธิ์แค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะสิ เฮ้ยยังไม่ได้เตือนนะ ทำด้วยดีแล้วถ้ากินเร็วไปเกินไปแล้วก็เสียงสยองขวัญของใจแอนก็จะถูกถ่ายทอดไปทั่วญี่ปุ่น
ต่อไปเด็กชายผู้มีเสียงร้องแสนมหัศจรรย์เชิญเลยครับ
คงไม่เป็นไรเนาะ
สามกโกดาตาเคชิครับ
เสียงแท้ๆของใจแอนเลยคุณน่ะรีบอุดหูแล้วเข้าด่วนเลย
เออชึบ
แล้วเข้าแล้ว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 เข้าอุดหู ไม่ไหวแล้วนะทีวีพังแล้วเสียงไม่ได้เลยอ่ะ โอ๊ยหัวจะแตกแล้วอ่ะ
เออชึบอืม
ไม่ไหว
เมื่อได้เกิดเหตุการณ์โทรทัศน์เสียพร้อมกันทั้งห วประเทศจึงเกิดความวุ่นวายไปพักหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีคนล้มป่วยอีกมากมายขณะนี้ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะครับ
เมื่อวานเนี่ยน่าตกใจจริงๆอะเนาะ บ้านฉันก็ถึงกับทีวีพังเลยล่ะ ก็น่าจะหวังว่าใจแอนจะเข็ดจนไม่กล้าจัดคอนเสิร์ตอีกแล้วเนอะ แต่ว่า
ชิบอืมก็ต้องแบบนี้
แถมบอกด้วยว่าถ้าเจอเขาเฮ้ย ยังไงก็พยายามเลี่ยงอย่าให้เจอใจแอนแล้วกันนะ เออ เจอมาแล้ว
โอ้ปีศาจ
ทำอะไรหน่อยสิ
ทำไมสภาพมันยับเยินขนาดนั้น
เอาเลยเอา
โอ้ขี้ขลาดขนาดนี้ได้เวลาชนกันยังแสนสนุกยอ
รอดไปที ดีนะที่ได้ผล ดีนะเนี่ยที่ทำลูกอมเสียงคุณแม่ใจแอนเผื่อเอาไว้อะ แต่เสียงเป็นแบบนี้แล้วไม่ชอบเลยอ่ะ เหรอเหรอเหรอแต่ฉันว่าบอกกับนายดีออกโดราเอมอนรีบทำให้เสียงฉันเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะน่าคอยไปก่อนเดี๋ยวครบสามสิบนาทีเหมือนเดิมแล้วไม่นะ โดราเอมอนตอนไฟฉายคืนสภาพ
อือ
อีกแล้วเหรอฉันกระดาษทำข้อสอบแล้วฉันเสียดายกระดาษจังเลยนะเนี่ย
นั่นสินั่นสิต้นไม้ที่โดนตัดก็น่าสงสารพอกัน ทำไมอ่ะกระดาษกับต้นไม้ไม่เกี่ยวกันสักหน่อย เฮ้ย
เอามันมาแล้ว มันมาแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ฉันระบบระบบป้องกัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
อาชีพนี่นะ
ไม้แต่เป็นเยื่อไม้ต่างหาก ตลกใหญ่แล้วกระดาษมันทั้งกรอบทั้งบางเลยนะแต่ว่าต้นไม้น่ะมันแข็งจะตายไปอ่ะ
ดูสิ
อะไรนะ
อะไร จริงอ่ะ รู้ไหม แบบนี้แล้วเราก็เอามานวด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 แล้วก็ยืดออกมาให้เป็นแผ่นเลย
ยืด หัวเราะสิครับหัวเราะมาก
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวซะหน่อยนะ
สมควรแล้วที่โนบิตะได้ศูนย์คะแนนตลอดอะโง่จริงๆอ่ะ
โอ้ชีวิตนี้เคยรู้อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย
อาชีพ
เออแบบนั้นมันก็ไม่แปลกนะที่จะโดนหัวเราะเยาะ โดราเอมอนก็ด้วยเหรอ
อาชีพ
แหม แต่สำหรับคนไม่รู้ก็คงจะคิดไม่ถึงหรอกนะว่ากระดาษจะทำมาจากต้นไม้จริงๆไฟฉายคืนสภาพ วัตถุที่โดนแสงจากไฟฉายเนี่ยจะคืนสู่สภาพเดิมของมันละ สภาพเดิมของมันเหรอ เออนี่ นี่ไงเห็นไหม นี่ไงเล่า
หยอ
แบบนี้เขาจะเรียกว่าวัตถุ
อ๋อ
ก่อนอื่นก็เลื่อย ต้นไม้เป็นทอดๆจากนั้นก็ใส่สารเคมีลงไป ต้มจนเปื่อยยุ่ย สิ่งนี้แหละที่เขาเรียกว่าเยื่อไม้
โย
แห้งแล้วเป็นน้ำตาล พอแห้งสนิทก็จะก้ลายเป็นกระดาษแล้วล่ะไอ้เยื่อกระดาษนั้นมีเส้นใยอยู่จำนวนมากเลย
โอ
มันก็เลยยักยุ่ยี่ได้ไงเล่า
ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยนะกลายเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นน่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไฟฉายนี่แค่ทำให้กลับสู่สภาพเดิมแบบหลักๆกันนะ
อืม เฮ้อจริงสิ จากนี้ไปถ้าสอบได้ศูนย์คะแนนอีกเอากระดาษมาทำต้นไม้ดีกว่าปลูกต้นไม้เยอะๆจะได้เพิ่มสีเขียวให้โลกไง
เสียใจด้วยนะ พอครบสามสิบนาทีจะกลับเป็นกระดาษแล้วล่ะ
โอ้ย แต่ก็น่าสนุกดีนะมาทำการค้นคว้ากันดีกว่าว่าหลายๆอย่างรอบตัวเราเดิมทีมันทำมาจากอะไรอ่ะดีมาก
ชิป อย่าจงหายไป
กระจกเหรอ
ชิปโอเคแค่นี้แหละ
แล้วกระจกนี่มันทำมาจากอะไรอ่ะ
อ้าวก็ลองดูสิ
เอ้านายทำเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยสุดยอด
กลายเป็นทรายไปแล้วอ่ะ
อ่า
ก็ของมันแน่อยู่แล้วจ้า
แล้วก็หินปูน
เฮ้อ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 
พอเอาหลอมรวมกันก็จะกลายเป็นกระจก
ถ้าถ้าเป็นซันแล้วก็เดี๋ยวฉันกลับ
อ่ะแล้วทรายล่ะ
เดิมสู่สภาพอาชี ฮึบ
หืม ทำมาจากอะไรกันนะ
ฮ่าฮ่า
ฮึ เยอะเหรอ
อ่าเสื่อพวกนี้นะก็คือหญ้าปล้องจีนตากแห้งที่เอามาสานเป็นผืนได้
เฮ้ย หืมแล้วนี่ล่ะ
อ่าขนมแป้งทอดของฉันจ้า
โอ้ดีนะฉันกลับสู่สภาพเดิมแล้วเหรอผมไม่อยากจะเชื่อ
ตาแล้วก็ไข่นี่เอง
เอ้ยแฟนคลับของฉันเอ้ยหมดเลยเสียดายที่สุดเลย
แต่เดี๋ยวครบสามสิบนาทีก็เป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะนะ
มันก็ใช่อยู่หรอกแต่ฉันอยากจะกินมันตอนนี้นี่นะปะโถ
งั้นก็กินเข้าไปเลยสิลงคอแล้วก็เหมือนกันนะ
เอิม
จะเหมือนไปได้ยังไงเล่ามันไม่อร่อย
ไปลองกับอย่างอื่นดีกว่า
นี่เดี๋ยวโนบิตะได้ฟังที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แป๊บนึงนะทุกคน ขอขึ้นไปหน่อยเจ้าสันโอเคก็ขึ้น
ใส่ นี่มันก้อนดินนี่นะ
ดินเหนียวไงเล่าเขาปั้นดินเหนียวแล้วก็เอาไปเผาไฟน่ะ
แล้วนี่กับทรายล่ะ ฮะกลายเป็นหินไปแล้วอ่ะ
แร่เหล็กนี่เป็นต้นกำเนิดของเหล็ก
ฮะชิปโอเค
อืม
ได้ได้เวลาแล้วสิเออ ฮะชิปอืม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 
เอ้ากลายเป็นน้ำเหลวๆไปเลย
ก็เพราะว่ามันทำมาจากน้ำมันดิบสิ มีเส้นวุ้นกับก้อนผงด้วย
นุ่มเด้งอยู่ทั้งคู่เลยวัตถุดิบต้องเป็นเนื้อเด้งเหมือนกันหรือเปล่านะ
อ่ะก็ลองฉายไฟดูดิ
เออ เฮ้ย อ๋อ
อ่า
อะอะไรกันเนี่ย
ไหนไงก้อนกบก็ทำมาจากหัวกบส่วนเส้นวุ้นเนี่ยนะทำมาจากสาหร่ายทะเลเทงกุสะนะ
เฮ้ย ถึงจะเนื้อเด้งเหมือนกันแต่ว่ากินไปคนละอย่างเลยอะเนาะ
อืม
ไปลองเช็คดูในห้องดีกว่า
เออไปไป
เดี๋ยว เอ๊ะใครลอกไปเนี่ยฮะ
มา
ฮะฮะ
ผมมีความสุขจริงๆเลยนะครับ
ผมเองก็เหมือนกันครับอาดื่มเลยครับเออเออนี่นะค่อยกดซิ
หันไปเดี๋ยวเดียวเลยชึบอืม
ครับ เรียนหน่อยนะ
มีแขกมา
นี่เข้าห้องรับแขกเลย
เฮ้ย ลำบากใจจริงๆ คุณโซโกนาชิเนี่ยดื่มแล้วหยุดไม่อยู่ทุกทีเลย
อืม
เดี๋ยวต้องเมาจนหลับคาโต๊ะอีกแน่ๆเลยบ่นเลยท่าทางน่าจะไม่ค่อยโอเคนะ
งั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
เดี๋ยวก็
ไปลองเช็คกันดู
เอาเอาอีกหน่อยดิ
เออผมพอแล้วล่ะครับ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าโธ่เอ้ยนะอีกถ้วยหนึ่งอะลินให้อ่ะ
เออ
ซดเลยซดเลย
อื
เหล้ามันทำจากอะไรกันนะ
ม
เออเออเออ
อีกแค่ถ้วยเดียวน่าไม่เป็นไรหรอกนะ
แหมถ้างั้นก็ เออ
เอาสายมันขาดแล้วอะ
อืม
ที่แท้เหล้าก็ทำจากข้าวนี่เองอ่ะ
เออเออ รสชาติเหมือนข้าวสารเลยนะเนี่ยเออเออสงสัยผมคงจะเมาเออถึงได้เป็นอย่างเงี้ยนะ
อ่าพูดอะไรของคุณเนี่ยไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนั้นซะหน่อยเมาเบอร์อะไร
เออกินแฮมสักหน่อยดีกว่ามั้ง
นี่แน่ลองดู
เออคือจะว่าจะ
ว้าว
ไอ้แฮมอะทำมาจากเนื้อหมูกับวัวนี่เองอะ
ไปลองอย่างอื่นบ้างสิ
เฮ้ย
นี่นะยิง อาร์ พี จี ไปเลย
เต็มท้องไปหมดแล้วอะไรเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ยโอ้โห
ขอตัวกลับก่อนแล้วว่าย
สลัดทูน่าก็มีทูน่ากับผักไง
แล้วก็มีไข่ด้วยนะ
เป็นวัตถุดิบของมายองเนสนะ อันนี้ทำมาจากไข่น้ำมันน้ำส้มสายชูผสมกันเลย
อืมนี่มันเป็นการเรียนรู้ที่ดีจริงๆเลย
ตกลงผมกลับแล้วนะ
อ่ะ
เออ
อ้าวจะกลับแล้วเหรอคะ ที่จริงก็อยู่ต่อได้ตามสบายเลยนะคะ
เออเออไม่ละครับถ้าทางผมจะเมามากละเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยขอตัวกลับแต่ทีนี้มาไหว้โผล่มาดูด้วยอ่า
หืม เอ๊ะ อะไรน่ะทำไมโหวกเวก อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเงียบแล้วนะครับถึงตอนนั้นแล้วค่อยเข้าไปนะครับ
อืม
เหรอ เออ
เอาชึบมานี่
ไปก่อนนะคะ
มานี่เลย
<laughs>
ดีละคราวนี้ฉันจะสั่งสอนสนิโอะบ้าง
ระบบป้องกัน
ไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะ
อืมใช่ อ่ะเฮ้ย
เออเออเอออะไรอะไรเออ
นั่นไง
ระบบป้องกัน
ดีนะ
เอาเลย
อะไรเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยอายกลับบ้านดีกว่า
หมวกก็ทำมาจากขนแกะ ส่วนเสื้อก็ทำมาจากฝ้ายนี่เอง
เห็นหรือเปล่าสุภาพของใจแอนเมื่อกี้นี่นะ ดูจากข่าวที่ซันเนโอะมั่ง เหรอ ไฟฉายคือสุภาพงั้นเหรอ
เออชึบ
แล้วช่วยให้นายฉลาดขึ้นบ้างไหมเนี่ย
เอาได้แล้วทุกคนรีบ รีบกลับแล้วรีบกลับแล้วเข้า
ภาษาแก
ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ
แล้วรีโมทอะ
โอ้ยรีบกลับแล้วโอ้โหแต่มันย้ายไม่ได้อ่ะ
ก็เป็นโล
มันชอบไปหมดเวทเลยครับเอ้ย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 
ออกไปถึงขวบว่ารู้เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ เออเออจะจะแล้วแล้วแล้วเสือล่ะ ยอดลอกจีนไง
เออชึบเอ้าเฮ้
แล้วเออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่ไหมอะ
แล้วก็รีบกลับเร็วรีบกลับเร็วเข้า
เสือไซบีเรียโอ้โห
อย่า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 โนบิตะเดี๋ยวเสือเอามาแล้วก็
เอาเถอะเนอะซันเนโอจะได้ตกใจยังไงล่ะเอาเหรอเอาเหรอ
เออชึบ โอ้ยไม่ใช่เวลาแต่แต่มันทำเองโอ้ไปแล้ว ว้าว